สนับสนุนโดย Ausiris Futures โทร 026335299
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนะครับจากทางด้านของ Ausiris Futures ครับคุณจรณเวทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภัทรดลครับ
ครับประเมินยังไงดีครับมาเริ่มกันที่ Set50 M14 กันก่อนนะครับคุณจรณเวทดูเหมือนกรอบที่สัปดาห์ที่แล้วเราประเมินกัน 980 แนวรับ 990 แนวต้านยังไม่สามารถหลุดไปได้กลยุทธ์ทำยังไงดีครับ
ครับก่อนอื่นนะอยากที่จะฉายไปให้ดูในส่วนของภาพใหญ่นะที่เป็นในส่วนของ time frame weekly ก่อนนะฮะ
ครับผม
ถ้าดูในส่วนของ time frame weekly จริงๆแล้วนะดูภาพใหญ่ๆเนี่ยรอบที่ขึ้นมา จากจุดโลนะฮะตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะต้องบอกว่า
ครับ
wave ทั้ง wave เนี่ยถ้ามองในเรื่องของ Elliott Wave เนี่ยอาจจะมองว่าเป็น wave C ได้ประเด็นก็คือ wave C เนี่ยโดยปกติเนี่ยการ rebound ตัวของเขานะจะไปเชิญที่ Fibo 61.8และประเด็นคือณตอนนี้นะฮะบริเวณ990
ครับผม
เนี่ยพอดีกับ Fibo 61.8 พอดีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณบริเวณ 990 เนี่ยอาจจะผ่านไปได้ยากและอาจจะเผชิญแรงเทขายลงมาได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นในเชิงกลยุทธ์เองนะบริเวณโซน 990 995 เทรดระหว่างวันเนี่ยเรายังแนะนำอยู่ฝั่ง short เหมือนเดิมนะแต่ถ้าสมมุติว่านะลงมาแตะบริเวณ
ครับผม
980 975 การเทรดภายในวันนะแนะนำอยู่ฝั่ง long position นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกว่านักลงทุนที่เทรดแบบ trend trade ก็อาจจะไม่ต้องกลัวอะไรมากนะเพราะว่าต้นทุนเราค่อนข้างต่ำนะแล้วก็วันนี้เนี่ยจุด stop loss นะฮะปรับเป็น 970 จุดครับ
ครับผมก็คือโดยรวมวันนี้ยังคาดว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ sideway แบบที่บอกแต่ถ้ามองเทรนด์ใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ
ขาขึ้นจะถูกทำลายไปนะฮะเมื่อ 1ไม่ผ่านบริเวณโซน990 2สามารถที่จะหลุดแนวรับใหญ่ๆนะฮะคือโซนบริเวณ940
ครับ ครับ
ลงมาทางด้านล่างครับ
ครับผมได้ครับนั่นคือส่วนของ Set50 Index Future มาดูกันทางด้านของ Gold Future กันบ้างครับคุณจรณเวทดูเหมือนมีความพยายามที่จะ rebound กลับมาหลังจาก Non Farm Payroll ออกแต่ว่าล่าสุด 1,252 เหรียญแนะนำนักลงทุนยังไงดีครับ
ครับต้องบอกว่าราคาทองคำนะฮะสะท้อนในส่วนของข่าวดีทองคำได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะฮะจะเผชิญแนวต้านบริเวณ1260 1265 มาโดยตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของกลยุทธ์การเทรดเองนะฮะก็ยังแนะนำ bias ฝั่ง short เหมือนเดิมนะฮะการ rebound ตัว 1,260 1,265 แนะนำอยู่ฝั่ง short position นะฮะในขณะที่แนวรับนะฮะมองเป้าหมายทางด้านล่าง 1245 1240 นะครับผมในขณะที่ Gold Futures ครับกรอบโซนแนวต้านนะฮะ19450 19500 แนวรับ 19300 ไปจนถึง 19,250 ฮะยังเน้นอยู่ฝั่ง short ครับ
ครับผมหากต้นทุนอยู่ฝั่ง long ตอนนี้แหละครับยังพอลุ้น rebound ที่จะไปขาย 1,260 ก่อนได้ไหมครับ
ครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยมีตัวเลขที่สำคัญส่งผลกระทบต่อราคาทองคำเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากจะ ประสงค์อยากจะปิดบริเวณแนวต้านก็อาจจะทำยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าตัวเลขไม่มีสนับสนุนเลยครับ
ครับผม ครับอย่างนี้ถ้ามีกำไรก็ตามที่ฟังมาควรจะล็อก profit กันไปก่อน
ถูกต้องครับ
ครับผมได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ นี่คือกลยุทธ์ที่นำมาประเมินกันนะครับ มาสรุปผ่านการดูกราฟเทคนิคกันเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชม โดย Set50 Index Future นะครับ หากเรามาตรวจสอบกันนะครับ high เก่าก็ยังไม่สามารถที่จะทำลายไปได้นะครับ จะเห็นกราฟตรงนี้ 990 นะครับ เป็นแนวต้าน high เดิมที่เคยไปทดสอบนะครับ คุณจรเวทแนะนำมาครับจาก Ausiris เป็นขึ้นไปทดสอบแนวต้าน เน้นเปิด short position สวนลงมาก่อนนะครับ ดูตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญ จากการลาดไฟโบนัชชีกลับไปนะครับ 61.8%เพราะฉะนั้นขึ้นไปทดสอบเปิดแล้วลงมาขายตามแนวรับ short position ทำกำไรกันแนวรับ 980 975 จุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม หากเล่นเป็น trend trade สามารถโฮได้อย่างต่อเนื่องกับ long position นะครับ เพราะว่าเทรนขาใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่จนกระทั่งหลุดแนวรับสำคัญ 970 และ 940 ตามลำดับ ในขณะเดียวกัน Gold Future ครับยังคงเล่นตามกรอบ เราจะเห็นได้ว่าล่าสุดติดแนวต้าน 1,255 1,260 เหรียญ คุณผู้ชมที่ hold long position ถือสามารถที่จะปิดทำกำไรกันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้อาจจะไม่มีตัวเลขเชิงลบที่ส่งผลหนุนนำต่อราคาทองคำและเน้นเปิด short position เมื่อราคามีการ rebound ขึ้นไป ไม่ผ่านแต่ละแนวต้านครับ 1,260 1,265 เหรียญครับ อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมด้านการลงทุนทำอย่างไรกันดี Ausiris Future มี 1 สัมมนาดีๆมาฝากนะครับ นั่นคือ Swing Trade Part 2นะครับกับการสัมมนากับคุณลุงฉลกนะครับมาร่วมรับฟังได้เสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2557 บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ อาคาร United Center สีลม สมัครเป็นสมาชิกเปิดพอร์ตกับ Ausiris Future ครับ www.osirisgroup.com หรือว่า 02 633 5299 ก็จะได้มีสิทธินะครับในการที่จะเข้ามาสมัครและร่วมอบรมสัมมนาดีๆ แบบนี้ครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากกันผ่านทางช่วง Market Wrap เช้าวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมพัชรนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ